พระธรรมเทศนาแผ่นที่ 62 ลำดับที่ 24 โดยหลวงพ่ออินทร์ถวายสันตุสโก วัดป่านาคำน้อย จังหวัดอุดรธานี แสดงธรรมเมื่อวันที่ 18 พฤษภาคม 2557 มีชื่อเรื่องว่า เป็นคนแก่ให้ระวังการกิน
หลวงพ่อไป ประชุมที่ศรีนครินทร์ขอนแก่น แต่หลวงพ่อไม่ได้งดอาหารมาฉันอาหารเสร็จแล้วไปถึงตอนบ่าย หลวงพ่อก็ตรวจ เลือด น้ำตาล แต่ว่า เนี่ย ไตรกลีเซอไรด์ สูงมากเลย349 ไตรกลีเซอไรด์หลวงพ่อเนี่ย379คอเลสเตอรอล115 191ไตรกลีเซอไรด์349คอเลสเตอรอล ตามที่หมอเขาเล่าอธิบายให้ฟังเขาบอกว่าคอเลสเตอรอลเนี่ย มันอยู่ในเลือด ทำให้เลือดข้น ทำให้เลือดข้นน้ำมันอยู่ในเลือดทำให้เลือดข้น ไปเลี้ยงสมอง ไปเข้าหัวใจ ทำให้หนืด พอมันข้นมันก็ต้องหนืดธรรมดาละ พอมันมีน้ำมันอยู่ในเม็ดเลือด คอเลสเตอรอล แต่ไตรกลีเซอไรด์เนี่ย แปลว่าท่อเลือดนะเส้นเลือดนะ มันมีอะไรเกาะฝาผนังเกาะฝาผนังเส้นเลือด น้ำมันติดเกาะฝาผนังเส้นเลือดทำให้เส้นเลือดแคบ น้ำไหลไม่สะดวก แล้วก็ทำให้ เส้นเลือดในสมองตีบ เส้นเลือดในหัวใจตีบ เพราะว่าน้ำมันไหลไม่สะดวก เรียกว่าตะกันมันเกาะอยู่ข้างฝาผนัง เหมือนกับท่อน้ำที่เป็นท่อน้ำเหล็ก น้ำมันสกปรกมันก็เกาะอยู่ฝาผนัง ท่อน้ำ เลือดไหลไม่สะดวกพอเลือดไหลไม่สะดวก ไปเลี้ยงสมองไม่พอ เข้าหัวใจไม่ได้ ก็ทำให้ป๊อกไปเลยตายง่าย แต่ถึงยังไงหลวงพ่อก็ไม่กลัวหรอกเรื่องตาย ทำไมจึงไม่กลัวเพราะมันจะตายอยู่แล้ว แต่ว่ากลัวเอามาพึกเอามาพาดเท่านั้นนะ <laughs> เอามาพึกเอามาพาดเนี่ยหลวงพ่อกลัวเพราะเหตุไรเพราะช่วยตนเองไม่ได้ใช่ไหม รู้หมดทุกอย่าง เขาขามหามเข้าห้องน้ำมั่ง หามเหไปที่นู่นหามเหไปที่นี่เวลาขี้แตกเยี่ยวราดก็ช่วยตนเองไม่ได้ เขาต้องหามเขาต้องเช็ดผลที่สุดใหม่ๆเขาก็ดีหรอกต่อไปเขาก็จะด่าให้หลวงพ่ออีกเหมือนกันนะ เพราะเหตุไรเพราะตัวเองช่วยตนเองไม่ได้ นี่แหละ แต่ถึงยังไงเราก็ต้องดูเรื่องอาหารเหมือนกันนะ ที่หมอเขาเตือนมาเนี่ยก็เราก็เป็นกระจกเงาเหมือนกัน เป็นกระจกเงาสำหรับดูเรา เราจะไปเห็นแก่ปากแก่ท้องเราจะไปเห็นแก่การฉันเราก็ต้องสังเกตดูว่าเอ๊ะ ที่ผ่านมา ไตรกลีเซอไรด์ของเรามันขึ้นสูงเนี่ย มันด้วยเหตุอันใดเราฉันอันไหนมากนานะ ก็ต้องได้สังเกตคล้ายๆกับว่าเป็นกระจกเงาก็ดีเหมือนกันนะ แต่ถ้าเรา ไม่กลัวแล้วก็ เอามาพึกเอามาพึกเอามาพาดเอามาพาด อันนั้นก็ถือเผื่อมันเป็นแล้วไม่ต้องตำหนิใครนะ ถ้าเรากลัวว่าจะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนะ เราก็ต้องระวังเรื่องอาหาร อย่าไปเห็นแก่ปากแก่ท้อง เมื่ออายุมากแล้ว เราก็ต้องระมัดระวัง แต่หลวงพ่อก็ระวังอยู่นะ แต่ไม่รู้มันขึ้นไปตัวไหน แต่เขาออกมามันก็สลองจัดทาของเขา เอาเนยกวนมาเอาชั้นบัง เนย เค็มมาชั้นบังผลไม้มาก็ชั้นบัง แต่มันหลายบังเลย น้ำอัตบานก็ฉันบังนะ ก็ล้วนแล้วจะเป็น เครื่องพอกพูนไตรกลีเซอไรด์ที่เขาพูดนะ แต่ก่อนบอกให้ฉันผักผลไม้ให้มาก แต่ผลไม้บางตัวก็ทำให้ ไตรกลีเซอไรด์ขึ้น ได้ สรุปแล้วก็คือระมัดระวัง ชีวิตของเราไม่มีใครที่จะดูแลชีวิตของเรายิ่งกว่าตัวของเราเอง ตัวของเรา ถ้าเราไม่รักเราก็จะให้คนอื่นรักเรายิ่งกว่าตัวของเรา ก็ไม่ใช่เรื่องอีกเหมือนกันแปลว่าคิดผิด แต่ถึงยังไงเรารักษา สุดความสามารถแต่จะทำยังไงได้มันเป็นสุขภาพของเรา มันเป็นอย่างนี้อย่างโรคคนอ้วนเนี่ยกินน้อยมันก็ยังอ้วนอยู่ แต่มันจะอ้วนทำไง อันนี้ก็ มันก็ทำยากอีกเหมือนกันทำให้ทานใช่ไหมมันก็หิว พอทานเข้าไปหน่อยนึงมันก็อ้วน อันนี้ก็ไตรกลีเซอไรด์หรือคอเลสเตอรอลของเรา ทุกคนก็ควรจะระมัดระวังเหมือนกันนะ แต่หลวงพ่อเนี่ยกลัวที่สุดก็คือเอามาพึกเอามาพาดกลัวเอามาพาดนะมาก เอามาพึก เลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอ เส้นเลือดตีบ จะทำให้ สุขภาพย่ำแย่ ช่วยตนเองไม่ได้ตัวที่ว่าช่วยตนเองไม่ได้จุดนี้แหละน่ากลัวนะ ถ้ามันตายป๊อกไปเลยมันก็ไม่มีปัญหาเพราะมันตายไปแล้วจบไป แต่ถ้ามันไม่ตาย ใหม่ๆก็ดี ลูกศิษย์ลูกหา พี่น้องลูกหลาน พยาบาล แต่ต่อไปมัน เบื่อหน่ายเหมือนกันนะ พอหายก็ไม่หายตายก็ไม่ตายจะทำยังไงได้ ผลที่สุดคนที่อยู่ใกล้ก็ ทำยังไงโมโหโกธาอย่างครูบาอาจารย์บางองค์ ที่หลวงพ่อได้รับรู้รับทราบ ดูใหม่ๆก็ดี ต่อไปมันก็เบื่อกันเหมือนกัน ผลที่สุดก็ ต่อหน้าคนที่มาใกล้ก็ดี เหมือนกับใส่ใจดี แต่พอรับหลังเนี่ยก็โชคโหกหัก ครูบาอาจารย์ก็ไม่รู้จะทำยังไงนอนตาเลื่อมอยู่แมบแมบอยู่แต่รู้หมดทุกอย่าง รู้เรื่องหมดทุกอย่างที่เขาไม่พอใจแต่ไม่รู้จะทำยังไง จะตายมันก็เป็นตายจะหายมันก็ไม่หาย เป็นภาระของ ลูกน้องบริวาร แต่มองลูกน้องบริวารเงิน ต่อหน้าคนก็ดีแต่พอรับหลังคน อีกอย่างหนึ่ง เพราะเหตุไรเพราะว่าลูกน้องบริวารก็เป็นคนมีกิเลส เป็นคนมีกิเลส เพราะนั้น การที่จะพูดการที่จะแสดงออก ของลูกน้อง มันก็นั่นแหละมีปัญหา สรุปแล้วก็คือ อย่าเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนะดีที่สุดแต่จะทำยังไงจึงไม่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาต ก็ต้องนี่แหละ ระมัดระวัง อย่างที่หมอเขา บอกกล่าวสาเหตุที่จะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต มีดังต่อไปนี้ อันนี้เราก็ต้องฟังเขาเป็นกระจกเงาอย่างที่ได้พูดที่หลวงพ่อได้พูดนะ เพราะฉะนั้นพวกเราทุกคนนะ อันนี้ก็คือรักษาสุขภาพ รักษาให้ดีที่สุดนะสรุปแล้วก็คืออย่าให้เป็น ภาระ ของลูกของหลาน ของผู้ที่อยู่ใกล้ชิด ถ้าเรารักษา ดีพอสมควรแล้วก็ มันสุดวิสัยก็คือนั่นคือกรรมในอดีตของเรา อดีตของเรา แต่ก่อนก็คงจะเคย ทุบหลังงูบ้าง เห็นงูก็ท้อนทุบหลังงูเห็นหมาก็ ค้อนทุบหลังหมา จนเอวลาก คนอื่นเจ็บไม่เป็นไร แต่ตัวเองมาเจอกับตนเองเข้ากรรมตอนนั้นมันตามสนอง ผลในสุดก็ขาลากเลย ช่วยตนเองไม่ได้ แต่ทุกวันนี้คอยยังชั่วอยู่นะ ก็ยังมีรถเข็นยังมีใครต่อใครทางมีพยาบาลมีหยุกมียา แต่เป็นโบราณในทำยังไง อย่างที่หลวงพ่อได้พูด พ่อแม่ สองตายาย แต่งงานกันได้ลูกชาย พอลูกชายก็เลี้ยงลูกชาย ต่อมาก็แต่งงานให้ลูกชาย พอแต่งงานลูกชายแล้วก็แม่ก็ตาย พ่อแม่ป่วยตายธรรมดาแล้วแม่ พอแม่ตายแต่ในลูกพ่อคงจะคิดหนักมั้ง ก็อยู่กับลูกสะใภ้ลูกชาย ต่อมาลูกชายก็มีลูกอีก ได้ลูกได้หลาน ปู่ได้หลาน ต่อมาปู่ป่วยป่าน ปู่เป็นอัมพาตอย่างที่ว่านะ คงจะคิดหนักคิดมากคงจะเส้นเลือดแตกในสมอง พอที่แรกใหม่ๆมันก็พอทำเนา พอหลายปีเข้าหลายปีเข้าอาการก็หนักขึ้นหนักขึ้น ผลที่สุดก็นอนกับเสื่อมีแต่ตาเลื่อมแมบแมบ พูดก็ไม่ได้อะไรทำก็ไม่ได้ เพราะมันหนักเข้าเรื่อยๆผลที่สุดสามชีวิตสี่ชีวิตกับทั้งปู่ด้วยทั้งพ่อด้วย ถ้าหากว่า พ่อกับแม่แต่ก่อนเมื่อลูกยังเล็ก แม่กับลูกก็ต้องเฝ้าปู่ พ่อก็ต้องไปหากินหาเลี้ยงชีพทำงานนอกบ้าน พอลูกใหญ่ขึ้นมาทีนี้ ก็ให้ลูกอยู่กับปู่ พ่อแม่ก็ออกไปหากินหาอยู่หากิน มาเลี้ยงครอบครัวทำไร่ทำนาทำรั้วทำสวนตามภาษาบ้านนอก แต่ก่อนมันต้อง <laughs> ไปคนเดียว เลี้ยงสี่ชีวิต ต่อมาก็ สองคนไป เลี้ยงสี่ชีวิต ผลที่สุด ทางลูกชายเนี่ย ลูกชาย ตายก็ไม่ตายหายก็ไม่หาย รักษาเท่าไหร่ก็เท่านี้แหละ ถ้าเป็นอย่างเราเนี่ยตายดีกว่าวะ ถ้าเป็นอย่างพ่อเนี่ย ตายให้หมดจบๆไปดีกว่าจะมานอนจมกองขี้กองเยี่ยวอย่างนี้ ถ้าเป็นอย่างเรานะตายดีกว่า คิดแล้วคิดอีก คิดอย่างไรก็ตายดีกว่า พ่อก็คงอยากตายเหมือนกันละมั้ง วันหนึ่งก็เลยสานตะกร้าขึ้นมาอย่างที่ว่า สานตะกร้าใบบักใหญ่ สำหรับเอาคนลงได้นะงั้น แต่ก็มีหูอย่างแข็งแรงอีกต่างหาก คล้ายๆกับว่าไม่ให้ ขาดไม่ให้โปดเอาคนลงไป พอสานเสร็จเรียบร้อยก็หาไม้คานไม้ไผ่ ลำแข็งๆมาเพื่อหามได้ไม่ให้ไม้มันหัก ว่าเตรียมพร้อมนะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ หาจังหวะเลย หาการเวลาหาจังหวะ วันไหนจะเอาไป คิดในใจก็มันเราตายดีกว่าไม่น่าจะอยู่นะเป็นอย่างพ่อนะ มีแต่กระดุกกระดิกอะไรไม่ได้สักอย่างมีแต่ลืมตาอย่างเดียว มีแต่เอาข้าวให้กินข้าวต้มให้กินกอก แต่ก็เนี่ยใช้กรรม ผลที่สุดก็ฝนตกกลางคืน ฝนตกตอนค่ำยามค่ำฝนตกแรงมาก พอฝนตกน้ำก็นองเลยแต่ น้ำไหลมาจากภูเขาน้ำนอง มันผ่าน ข้างหมู่บ้าน มันผ่านข้างหมู่บ้าน พอฝนตกแรงวันนี้แหละโอกาสดี สั่งลูกชายเท่านั้นนะเฮ้ยลูก นมลูกอย่าไปไหนนะวันนี้นะอยู่บ้าน เดี๋ยวพ่อมีธุระ ทางลูกชายโอ้ทำไมพ่อจึงสั่งอะไรแข็งขันเหลือเกินวะเนี่ย ตามปกติเด็กหนุ่มก็ต้องไปเที่ยวกับหมู่กับเพื่อนบ้างกลางคืน แต่วันนั้นก็ฝนตกตอนค่ำนะพ่อสั่งอีก หลุดลูกชายก็ไม่ไป พอลงดูเอาจริงจังนะ พ่อก็ คล้ายๆว่าตัดสินใจแบบ เด็ดขาดจริงจังนะ พอตก ค่ำๆมาพอคนมันเงียบใช่ไหมอยู่บ้านนอกคนเงียบได้กลางคืนเงียบเก็บไม่มีอะไร พ่อก็เลยบอกว่า ลูกชายหนุ่มมาเนี่ย มาเอา พ่อในเตรียมตะกร้ากับไม้คานหามมาแล้วงั้นนะ มากับ วางไว้ข้างๆพ่อนะไปยก ขาปู เดี๋ยวพ่อจะยกทางรักแร้ ทาง พ่อก็ยกทางรักแร้หลานชายก็ยกขาปู ม้วนลงใส่ตะกร้านะ <laughs> ใส่ตะกร้าเสร็จแล้วก็หาไม้คานมาก็ สอดเข้าไปเลยก็ ไปหาม ลูกชายก็ไปเดินหน้า ลูกชายก็หามลงจากบ้านเลยก็ เดินหน้า เดินไปก็พอพ่อไปซ้ายไปขวาก็ไปตามที่พ่อสั่งอ่ะ ไม่รู้ลูกชายก็ไม่รู้ หามไปอะไรเพื่ออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ว่าพ่อสั่งไปทางนั้นก็ไปทางนั้นนะมัน พ่อก็ไปทางโน้นไปทางสะพานที่น้ำมันไหลเชี่ยวๆที่มัน น้ำ คลองข้างหมู่บ้าน พอไปถึงสะพานนะ พอไปถึงสะพานกลางสะพานเอาวาง ลูกชายก็เอาลงจากบ่าวาง ถอดคานออก พ่อก็บอกว่านี่นะหนุ่มลูก เห็นปู่ขึ้นมามันยังไม่รู้จะทำยังไงถ้าเป็นอย่างพ่อเนี่ยตายดีกว่า หายก็ไม่หายเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตอยู่อย่างนี้มีแต่ ลืมตาได้อย่างเดียว อย่างอื่นก็ทำอะไรไม่ได้ แล้วก็เป็นภาระของพวกเราอีกต่างหาก เป็นภาระของคนอื่นอีกต่างหาก ถ้าเป็นอย่างพ่อเนี่ยตายดีกว่าเพราะนั้นวันนี้พ่อจึง หาม ปู่มาโยนลงคลองเนี่ยนะ โยนลงห้วยเนี่ยที่น้ำไหลเชี่ยวๆเนี่ย ไปซะ หมดภพหมดชาติเป็นอย่างนี้หมดรำคาญ ตัวเองก็รำคาญตัวเอง ตายดีกว่า ทางลูกชายก็ทำท่างงๆเหมือนกันโอ้ทำไมพ่อคิดขนาดนี้ว่า ลูกชายก็เลยถามขึ้นมาคุณพ่อ ตะกร้านี้จะโยนลงไปด้วยไหมหรือจะเอาตะปูโยนลงไปตะกร้าเอาไว้ใช่ไหมหรือจะโยนตะปูลงไป อ้าว จะไว้ทำไมตะกร้าโยนลงทั้งหมดเลยสิ ยกขึ้นไปแล้วก็โยนลงเลย จะตะแก่จะไว้ทำไมตะกร้า ทางลูกชายก็บอกว่า ถ้าต่อไปภายภาคหน้าเนี่ยผม ไม่รู้จะสานตะกร้าเป็นหรือเปล่า ผมอยากจะเอาตะกร้าไปนี้ไว้ถ้า คุณพ่อเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตต่อไปภายภาคหน้า ผมกับลูกชายจะได้หามคุณพ่อมาโยนลงในคลอง เหมือนกับคุณพ่อทำเลยนะ ฮะ ทางผู้พ่อนะคืออึ้ง ไปหามกลับหามกลับ ทำไมล่ะพ่อ เดี๋ยวกรรมตามสนอง เดี๋ยวกรรมตามสนองแต่ตัวเองก็กลัวตายเด้ บัดนั้นจะโยนพ่อเอาจริงๆพอตัวเองมาถึงนึกถึงตัวเองนะโอ้ไม่ได้ เดี๋ยวลูกชายก็จะหามตัวเองมาโยนลงน้ำอีกเหมือนกันนะเดี๋ยวกรรมตามสนอง กลับ นี่แหละ สรุปแล้วก็คือคนโบราณเขาก็ยัง มีเรื่องราวได้มาเล่าให้กับพวกเราได้ฟังแสดงว่าคนโบราณเขาคิดหนักเหมือนกันนะเรื่องอัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ย ฉะนั้นขอให้พวกเรานะลูกหลานทุกคนนะ ให้ดูให้รักษาสุขภาพเท่าที่จะรักษาได้ ถ้ามันกรรมจริงๆก็ไม่รู้จะทำยังไงอีกเหมือนกันนั่นนะ แต่หลวงพ่อเนี่ยกลัวนะกลัวอัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ยอย่างที่หลวงพ่อได้เล่าให้ฟังนะ วันนี้เป็นวันที่18พฤษภาคมพุทธศักราช2557นะเป็นเดือนพฤษภาคม แล้วก็ วันนี้หลวงพ่อจะได้ไป เทศนะไปแสดงธรรมที่เซ็นทรัลชั้น4เขานิมนต์ แต่หลวงพ่อก็คิดแล้วคิดอีกเหมือนกันนะ เรา ไม่น่าจะออก ไปทำไม่จริงชุมชนสังคม ท่านผู้ว่าท่านก็มาพูดท่านอาจารย์ อยากจะนิมนต์ท่านอาจารย์ไปนั่นนะ เพื่อพี่น้องชาวอุดร แต่หลวงพ่อมาพิจารณาดูแล้วก็ พระ ผู้ใหญ่ก็หมดไปหมดไปมันก็มาถึงตาของเราแล้วเราก็ควรจะให้ความ สำคัญกับลูกกับหลาน กับญาติศรัทธาญาติโยมของ ชาวเมืองอุดร เราก็ควรจะมีอะไรก็ควรจะไปพูด สัมโอภาปาศัย ให้แนวความคิดสำหรับพี่น้องชาวอุดรสักนิดสักหน่อยก็จะดีมั่ง หลวงพ่อก็เลยรับนะ แล้วก็วันนี้แหละเวลาบ่ายโมงไปถึงนะบ่าย 2 โมงอาจารย์ประมาณนี้แหละถ้าคนพร้อมแล้วก็คงจะแสดงธรรม บ่ายโมงบ่าย 2 โมงนี่แหละที่เซ็นทรัล วันนี้นะเพราะนั้นหลวงพ่อ ก็คงจะ10 โมงกว่าๆคงจะออกเดินทาง ไปเข้าไปอุดรวันนี้ รับพรนะทีนี้นะอนุโมทนาให้พร